สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาคุยกับสาระกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องของผมวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้ก็มาเช็คสภาพข้าวนะครับ หลังจากฉีดยาไปเมื่อคืนนะครับ ประมาณตี 4นะครับ ก็ลักษณะที่ใช้ก็ตามที่บอกเลยนะครับ ยานี่นะครับคือที่ผมบอกไว้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เรียกเชื้อรานะครับ เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมครับนี่เรียกเชื้อรานะครับ อันนี้เป็นเชื้อราใบจุดนะครับ ต้นเหตุของข้าวไม่กินปุ๋ยนะครับ นี่นะครับ เห็นกันไหมครับนี่นะครับ คือต้นเหตุของข้าวไม่กินปุ๋ยนะครับ ข้าวไม่โต ข้าวแจ้ ข้าวแคะแกนไม่สูงนะครับ แล้วก็ไม่กินน้ำด้วยนะครับ ให้เราฉีดแมนโคเซปเข้าไปนะครับ แก้ปัญหาส่วนถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ถ้าเป็นพวกแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับไอ้ขาวๆแบบนี้นะครับ ถ้าอันนี้เรียกบัวนะครับ เกิดจากบัว หลังจากสลัดปุ๊บเนี่ยอันนี้เกิดจากบัวนะครับ บอกไว้ก่อนไปเดี๋ยวเราไปดูว่าตอนหลังจากที่เราฉีดยาไปแล้วนะครับ พวกนกกระยางนะครับ นกกระยาง นกนางแอ่น เขาก็จะมานะครับ จะมาในช่วงที่เราฉีดยานะครับ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าตอนเราฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ เข้าไปปุ๊บพวกเพลี้ยหรือพวกหนอนต่างๆเนี่ยมันก็กระโดดหลบหนีนะครับ หลบหนียาหรือบางตัวก็อ่อนเพลียจากการโดนยาหรือน็อกตายทำให้พวกหนอนหรือว่าพวกเพลี้ยเนี่ยออกมาได้ง่ายนะครับทำให้สัตว์พวกนกหรือศัตรูของแมลงเนี่ยมันมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ คือมันพรางตัวไม่ดีแล้ว หรือพรางตัวไม่เก่งนั่นเองนะครับทำให้นกทำปฏิกิริยามาลงในนาข้าวเยอะขึ้น นกนางแอ่นบินเยอะขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นข้อสังเกตว่านาเรามีหนอนแมลงเยอะนะครับ เขาเรียกว่าหนอนแมลงมันแอบอยู่ หลังจากเราฉีดยาไปมันก็จะถึงได้แสดงตัวออกมานะครับ ก็ตอนนี้ข้าวได้ 35-37 วันแล้วนะครับ หลังจากเราฉีดยาฆ่าแมลงไปนะครับ ก็ไม่ต้องถามนะครับว่าอันนี้คือลักษณะอะไรก็ไม่ต้องถามนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ มีอยู่ตัวเดียวนะครับ วิ่งเต็มไร่เต็มนาไปหมดนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ทำการปล่อยน้ำให้เหลือเฉาะแฉะนะครับ คือน้ำก็จะออกอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับน้ำก็จะน้อยแล้วก็เฉาะแฉะนะครับผมจะไม่ปล่อยน้ำเยอะนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่า เราวิทน้ำแต่ละครั้งเราจะต้องมีประโยชน์นะครับ ไม่ว่าวิทน้ำเพื่อใส่ปุ๋ยนะครับ วิทน้ำ เพื่อกระตุ้นให้ข้าวสูง นะครับวิทน้ำเพื่อให้ข้าว หนีหญ้าหรือว่าวิทน้ำเพื่อให้ท่วมหญ้านะครับมันจะต้องมีเหตุและผลนะครับ ส่วนลักษณะที่ผมจะพาทุกท่านมาดูอีกแบบหนึ่งอันนี้คือไม่ต้องตกใจอะไรนะครับแบบนี้ก็คือบัวนะครับเหมือนภาพเมื่อกี้นี้แบบนี้นะครับ อันนี้คือบัวนะครับนี่ มันฟื้นจากบัวนะครับ ส่วนหนอนกอนะครับหรือหนอนม้วนใบเนี่ยยังไม่ได้เจอนะครับเดี๋ยว เหมือนจะเจอแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ อันนี้คือลักษณะเห็นกันไหมครับ นี่คือลักษณะที่บัว นะครับบัวเข้ามาทำลายนะครับนี่ นะครับแต่มันก็จะสลัดยอดใหม่ขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเราฉีดยาที่ดี นะครับ ส่วนหนอนกอเนี่ย มันจะเป็นไส้แล้วก็ดึงออกมาได้นะครับตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ ตอนนี้ถามว่า ข้าวที่พวกท่านเห็นอยู่เนี่ยลักษณะ30กว่าวันแล้วเนี่ยนะครับ เป็นช่วง ที่อากาศแปรปรวนนะครับยามเช้าจะมีหมอกเยอะนะครับ แล้วยามเย็นหรือยามบ่ายจะร้อนนะครับ ทำให้ ข้าวเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นใบอ่อนนะครับหรืออ่อนแอ นะครับ การใส่ปุ๋ยเกล็ดก็แนะนำให้ใส่อย่างระมัดระวังหรือไม่ใส่เลยจะดีกว่านะครับส่วนมากถ้าท่านไหนตามเซตหรือ ทำตามสิ่งที่ผมทำมาหรือ ยาที่แนะนำหรือว่าอะไรที่ทำในคลิปเนี่ยถ้าพวกท่านทำตามแบบพวกนี้มามันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร นะครับตอนนี้ผมก็จะยังไม่เติมน้ำนะครับคือ เราจะรอนะครับรอจนได้40วันนะครับหรือ45วันเติมน้ำแล้วใส่ปุ๋ยอีกรอบนะครับ เพื่อลดต้นทุน น้ำมันนะครับลงไปด้วยแล้วก็ทำให้ข้าว เป็นเชื้อรากาบใบยุบน้อยลงด้วยนะครับ เพราะว่าลักษณะการเป็นเชื้อราใบยุบเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูนะครับแต่มันยังไม่เป็น แค่จุดเริ่มต้นนะครับ เห็นไหมครับว่าให้ยาดีแค่ไหนก็ เอากกไม่อยู่หรอกนะครับกกหรือว่าพวก แห้วหมูเนี่ยมันก็ยังขึ้นได้อยู่นะครับ ส่วนมากลักษณะการขึ้นหรือกกจะขึ้นเนี่ยมักจะขึ้นอยู่เฉพาะตรงไหนที่โขดๆนะครับเช่นที่ผมเคยบอกไว้ว่ามันจะเริ่มขึ้น นะครับ เริ่มขึ้นตามสันร่องนะครับสันร่องที่เราชักร่องน้ำนะครับ เพราะว่าเศษมันขึ้นได้แล้วก็ดินมันแห้งค่อนข้างไวนะครับทำให้หญ้าเหล่านี้ขึ้นได้นะครับ ส่วนหญ้าอื่นก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว คลิปก็จะนานเดี๋ยวพาเดินไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายด้วยว่า ลักษณะที่ผมบอกอะว่าเชื้อรายุบเนี่ย นะครับ มันจะเป็นช่วงระยะ 30 วันนะครับ มันจะมาพร้อมกับ เชื้อรายุบนะครับ แบคทีเรีย หรือว่าเชื้อราใบจุดนะครับ จะทำให้ต้นข้าวอ่อนแอ อันนี้ข้าว 30 กว่าวันนะครับ ลักษณะก็จะได้ดังที่พวกท่านเห็นเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ตอนนี้น้ำมันเฉาะแฉะนะครับ หรือว่าน้ำกำลังจะแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยว พาเดินไปดูลักษณะที่ ข้าวเขาเรียกว่าการข้าวเริ่มจะเป็นลาหลุมนะครับ แต่ผมเพิ่งฉีดยาไปก็สบายใจได้นะครับ ถ้าท่านไหนที่เป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันก่อนนะครับ เดี๋ยว กำลังเดินหาอยู่นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนจะไปถึงตรงนู้น อันนี้คือ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ต้นข้าวจะมีลักษณะอ่อนแอมากเลยนะครับ นี่เห็นไหม เพราะว่าเนี่ยใบข้าวมันจะดูอ่อนแอมากเลยนะครับ นี่ขนาดเราไม่ได้ใส่ยูเรียนะครับ นี่ถ้า ข้าวท่านไหนเป็นเหมือนภาพของผมตอนนี้นะครับ แล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าเนี่ยถ้าข้าวเป็นแบบเนี้ยไปใส่ยูเรียนี่พังเลยนะครับ นาจะพังเลยนี่นะครับ ลักษณะหนอนกอ เห็นไหมครับ ไส้มันจะเน่านะครับ นี่ ลักษณะหนอนกอจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราฉีดยาดีมันจะแตกยอดใหม่ขึ้นมาเสมอ นะครับ ก็พูดง่ายๆว่า ยาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราฉีดเข้าไปเนี่ย ถ้าเราฉีดยาดีเนี่ย ข้าวมันจะไม่เสียนะครับ นี่มันนี่อันนี้นะครับ นี่เรียกหนอนกอนะครับ นี่เราถอนไส้ออกมาเราก็จะเห็น นะครับ มันก็จะกัดอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าเราใช้ยาอยู่นะครับ อันนี้คือลักษณะหนอนกอเข้าทำลายนะครับ เป็นบางส่วน ก็ผมบอกแล้วว่าถ้าข้าวลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้ต้องฉีดแคลเซียมนะครับ แบบนี้นะครับ ต้องฉีดแคลเซียมโบรอน นะครับ เพราะว่าใบค่อนข้างจะอ่อนมากนะครับ ทำให้เรา คือพูดง่ายๆชาวนาส่วนใหญ่จะพลาดกันตรงนี้นะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าท่านไหนใส่ปุ๋ยรอบ2เป็นยูเรียนะครับ ผมบอกเลยว่าข้าวลักษณะเป็นแบบผมเนี่ยนะครับ เนี่ยต้นอ่อนแบบนี้นะครับ นี่ เนี่ยต้นอ่อนอย่างเงี้ยนะครับ ไม่แข็ง นะครับ แล้วไปใส่ยูเรีย ผมบอกเลยว่าพังนะครับ ข้าวพวกท่านจะยุบนะครับ เกิดเชื้อรายุบ ที่ตอนนี้เป็นปัญหากันเยอะนะครับ แล้วเป็นอุปสรรคกันเยอะเลย คือตอนนี้ข้าวยุบกันทุกท่านเลยนะครับ ถ้าท่านไหนที่คุมเรโช หรือว่าคุมหรือว่าคำนวณข้าวไม่เป็นหรือดูไม่ออกเนี่ยนาพวกท่านตอนนี้ จะพังนะครับ เป็นเชื้อรา หลุมกันเยอะ เชื้อรายุบกันเยอะนะครับ ฉีดยาไม่รู้จะกี่รอบก็ไม่หายนะครับ ทำไมของผมถึงไม่เป็นล่ะครับผมถามก่อนอ่ะเนี่ย เพราะอะไรอ่ะผมถามก่อนทำไมข้าวผมถึงไม่เป็นเชื้อรายุบเหมือนพวกท่านนะครับ อย่างแรกที่ผมบอกเลยว่า1นะครับดูนี่ เห็นลักษณะดินไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ นาผมดินจะแห้งนะครับ ดูลักษณะต้น นะครับ ดูลักษณะต้นกอเห็นไหมครับ คือ ผมเคยบอกแล้วนะครับว่า ก่อนใส่ปุ๋ย รอบที่2เนี่ยเราจะเติมน้ำใส่ถูกไหมครับ ก็คือช่วงแรกเนี่ยเราจะไล่น้ำไล่น้ำไล่น้ำมาตลอดนะครับ จนมาช่วง30วันเราเติมน้ำเสร็จเราจะใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วเราก็ทำการฉีดยานะครับ น้ำมันก็จะเหลือเฉาะแฉะเหมือนภาพที่พวกท่านเห็นนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อดีในช่วงอากาศหนาว ข้อดีตรงนี้คืออะไรนะครับ ข้อดีคือ ช่วงที่อากาศหนาวเนี่ยหมอกมันลงถูกไหมครับ หมอกลงในยามเช้าปั๊บเนี่ย พวกท่านลองมาเดินในช่วงประมาณตีสี่ตีห้าดูนะครับ เอาตีนลงไปในน้ำแล้วก็เดินฉีดยาฉีดปุ๋ยแบบผมดูในช่วงตีสี่ตีห้าพวกท่านจะรู้ได้ทันทีเลยว่าน้ำเย็นนะครับ ใบข้าวเย็นมีไอขึ้นจากน้ำในนาข้าวตีขึ้นมาโดนกระทบใบข้าวนะครับทำให้ปัญหาเชื้อรา ยุบหรือราหลุมเนี่ยเกิดได้ง่ายและแพร่ระบาดได้เร็วนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากน้ำนะครับ เป็นตัวปฏิกิริยาทำไอระเหยขึ้นมาโดนใบ นะครับ แล้วโดนใบแล้วเนี่ยใบข้าวมันเป็นได้ยังไง ในเมื่อใบข้าวเราก็ปกติดี เอางี้นะครับ มันเป็นได้เพราะว่า จุดที่งามนะครับ จุดมันจะเริ่มเป็นจากจุดที่งามก่อนเนี่ยอย่างเช่นด้านหน้าพวกท่านเนี่ย ที่กำลังจะพามาดูนี่เลยนะครับ ลักษณะที่ ข้าวจะเป็นเชื้อรานะครับ นี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ คือนี่ลักษณะ สังเกตไหมครับว่าใบข้าวเนี่ย มันจะยาวนะครับ สูง แล้วอ่อนแอนะครับ นี่นะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่าลักษณะ ดินดีดินงามนะครับ โดยเฉพาะนาหล่มเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าข้าวมีลักษณะเหมือนที่พวกท่านเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ นาใครที่เป็นนาหล่มลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ คือให้พวกท่านระวังและเตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับ ว่าลักษณะ ข้าวกำลัง จะเป็น แบคทีเรียกับ ราหลุมนะครับแบคทีเรียเป็นแบบไหนอันนี้ก่อนชี้ให้ดูก่อนอันนี้คือ โรคอะไรนะครับเราต้องดูก่อนถ้าท่านไหนเป็นโรคคล้ายๆโรคขอบใบแห้งก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามันจะลามมันจะเป็นหนักไหมถ้าไม่ลามก็ใช้ได้นะครับแปลว่าอยู่ คือโรคเนี้ยมันเกิดจากไนโตรเจนนะครับเป็นหลัก2หมอกนะครับ น้ำตรงเนี้ยมันชื้นแล้วนาของพวกท่านนะมันเป็นหล่มลึกนะครับหรือหล่มมากนะครับ ผมจะแนะนำว่าใส่ยูเรียได้แค่รอบแรกตอนที่ข้าวยังเป็นต้นกล้าเล็กๆนะครับถ้าช่วงระยะแตกกอเหมือนที่พวกท่านเห็นอย่างเงี้ยนะครับนี่ระยะแตกกอแบบนี้นะครับ แล้วพวกท่านไปใส่ไนโตรเจนเร่งนะครับหรือตัวยูเรียเร่งในรอบที่2นะครับ พังผมบอกเลยว่านาพังแน่นอนนะครับแล้วก็จะแก้ปัญหากันไม่จบไอ้ที่ว่าเป็นๆกันอยู่เนี่ยนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ นาข้าวนะครับนี่คือลักษณะที่ข้าวกำลังจะเป็นเชื้อราหลุมนะครับคือใบมันจะโค้งงอแบบนี้เลยนะครับคือใบมันจะไม่ตั้งนะครับ ถ้าข้าวที่สมบูรณ์ดีไนโตรเจนพอดีนะครับหรือยูเรียพอดีในนาข้าวเนี่ยข้าวพวกท่านจะใบตั้งใบจะไม่โค้งงอเลยนะครับจะใบตั้งแหลม นะครับถ้ายูเรียเกินเนี่ยใบข้าวมันจะเป็นดั่งภาพพวกท่านเนี่ยนะอย่างเงี้ยนะครับริมๆเนี่ยริมๆเนี่ยของผมเนี่ยมันจะงามเกินไปนะครับเนี่ย นะครับมันจะงามเกินไปทำให้เราแก้ปัญหาเรื่อง แมลงก็ยากนะครับเชื้อราก็มานะครับมันคือไวรัสแบคทีเรียเป็นหมดนะครับ แล้วใบข้าวเราเนี่ยมันเป็นเชื้อราได้ยังไงนะครับมันเป็นเชื้อราจากการนกเหยียบย่ำนะครับหรือว่าแมลงกัดแทะนะครับทำให้เชื้อโรคพวกนี้มันไปติดกับใบข้าวได้นั่นเองนะครับ ตัวพาหะก็คือ น้ำค้างน้ำหมอกนะครับตอนบ่ายๆก็ร้อนกลางวันก็ร้อนอย่างเงี้ยนะครับทำให้เชื้อมันระบาดได้ง่ายแล้วก็แพร่พันธุ์ได้ง่ายนะครับก็อย่าปล่อยให้มันเป็นถึงขนาดนี้นะครับฉีดยาป้องกันเถอะครับมันแค่100 กว่าบาทนะครับ120 บาทอย่าให้มันต้องเป็นขนาดเป็นหลุมหรือว่าเฟื้อดำแล้วก็ทิ้งเชื้อสปอร์ไว้เลยนะครับ ก็ฝากเตือนไว้นะครับวันนี้ก็พามาดู ลักษณะข้าวนะครับก่อนที่จะเป็นเชื้อรานะครับลักษณะโดนบั่วนะครับแล้วก็ลักษณะ หนอนม้วนใบหนอนกออันนี้คือหนอนกอเนี่ยรู้แล้วนะครับแต่หนอนม้วนใบเนี่ยมันจะเริ่มเป็นใบม้วนๆห่ออยู่นะครับแต่ลักษณะคือไข่ผมก็ยังไม่เห็นนะครับแต่ เราก็จะฉีดลูเฟนกันไว้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับอาจจะมีสาระสำหรับมือใหม่ๆนะครับที่ยังสังเกตข้าวไม่เป็นนะครับก็คลิปที่ไล่ๆมาก็คงจะสังเกตแต่ละโรคเป็นแล้วก่อนฉีดยานะครับ ส่วนโรคกาบใบยุบสังเกตยังไงก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ บางทีข้าวเราใบอ่อนอ่อนแบบที่พวกท่านเห็นอยู่ตรงเนี้ยนะครับ แล้วโดนลมพัดแรงๆ หรือลมสะบัดแรงๆเนี่ย ใบข้าวก็จะขาดเสียหายทำให้โรคหรือเชื้อราต่างๆเนี่ยติดแล้วเกาะติดไปได้ง่ายนะครับ และจุดที่สำคัญที่สุดของชาวนาที่พลาดกันมากที่สุดก็คือการใส่ น้ำตาลกลูโคสนะครับ ใส่ปุ๋ยเกล็ด ใส่สารตระกูล EC นะครับ ยาร้อน หรือว่าพวกสารจับใบ ในช่วงที่ข้าวมีลักษณะใบอ่อน เหมือนดังภาพที่ผมเล่ามานะครับ อันนี้คือสาเหตุหลักจริงๆนะครับ และเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทุกวันนี้เชื้อราแพร่ระบาดได้มากขึ้นนะครับ กรุณาใช้ปุ๋ยเกล็ดนะครับ หรือปุ๋ยทางใบเนี่ยห่างจากการใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ จะดีกว่า วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกดติดตามนะครับ